ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีร่วมเดินแบบผ้าไทยในงานวันอนุรักษ์มรดกไทยขนมพื้นบ้านอาหารจันทบูรณ์เพื่อรักษาวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมอันดีงามค่ะ ค่ำวันนี้ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรีได้จัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยขนมพื้นบ้านอาหารจันทบูรณ์ประจำปี 2557 โดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางนกน้อยเข็มทองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีร่วมเยี่ยมชมการออกร้านอาหารท้องถิ่นจากทั้ง 10 อำเภอและองค์กรต่างๆเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย 2 เมษายน 2557 จากนั้นได้เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยมีจ่าเอกแสวงมูลมงคล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ประธานคณะกรรมการจัดงาน วันอนุรักษ์มรดกไทย ขนมพื้นบ้านอาหารจันทบูรณ์ ต่อด้วยนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประธานในพิธี รวมลั่นฆ้องเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการซึ่งการจัดงานครั้งนี้ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยในการส่งเสริมให้เครือข่ายทางวัฒนธรรมได้นำเอาเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและหลากหลายเช่นขนมพื้นบ้านอาหารคาวหวานการแสดงท้องถิ่นเพื่อให้เยาวชนและบุคคลทั่วไปได้สำนึกในมรดกทางวัฒนธรรมพร้อมทั้งได้นำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนร่วมเดินแบบชุดไทยและรับประทานอาหารตำรับท้องถิ่นขนมพื้นบ้านเพื่อสร้างความรักความสามัคคีพร้อมชมนาฏศิลป์ไทยที่ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีร่วมกันจัดขึ้นค่ะ